ครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องชัยระเบิดงัวเอ้ย
ยังอีก
อืม
เอาไหมกัน
บ่มันสิลม
เอาไหมมึงดู
โอ้ยจะสีพอกันเขาแล้ว
บ่มันสิลม เห็นว่ากูเฒ่าแน่นี่กูน่ะก็บ่ได้มักของเฒ่าดอกเด้อสิบอกให้
เอ้ย
นิสัยอะ
เอ้ย
อุ้มแต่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 
แต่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  แต่แต่แต่
เออ
งงได้บ่บ่
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีป้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมไปพุ่นกัน
มา ครับครับมาแต่ไสครับนี่
เซ็นงานอยู่บางหน้าครับ
โอ้ FC พลังเงียบ
ครับผม
มาดมานอีหยังนี่มานหยัง
อันเคยถือทะเบียนรถป้ายแดง
อ๋อ
จำได้ว่าหาแปดสี่
584
ของเจ้าหาสี่แปดว่า
แม่นๆ
เจ้าไปเกิดอุบัติเหตุอยู่ไสอยู่หนองบุญนาค
อาๆอยู่อยู่โคราชหนองบุญมาก เคย
ก็ซื้อตัวนั้นน่ะ
ถูกถูกเท่าใด
คือรางวัลที่สองสามใบ
อ่า
ป๊าด
ได้ได้ใส่หนี้
รางวัลละสองแสนพุ่นเด้
600,000
หกแสนได้ใส่หนี้ธกสแล้วก็
อา
โอนให้หลานแน่นะ
ป๊าดสาธุโอนให้เรียบร้อยแต่
ปิดเรียบร้อย
อ๋อ
พู้น
ครับ
ปีโอน
แล้วแม่นบ่
ครับ
โอนมานานมั้ง
แต่ก็บ่หลายก็คือมื้อนี้ได้จากเอามาให้อีก
อืม โอ้ ครับผมครับผม
เพราะว่าน้ำใจฝากให้ด้วยครับ
เอออันนี้ฝากให้อีหล่าเนาะ
ฝากให้หลาครับ
โอ้ เคยถูกรางวัลที่สอง
ครับ
วัง
600,000ญ้อนอุ๋งอิ๋ง
วังวันที่หนึ่งเดือนกุมภาเพราะแม่นแม่นเดือนเดือนพฤศจิกา
ครับ นี่นะ อ๋อ
พฤศจิกาไปส่งลูกไปทหารพอดี
อ่า
อืมยังเกาะ
เอาเสียมายังงวด
อิหยังของมัน
ว่าซื้อมายังงวดแล้ว
อ๋อก็ถึก
ก็งวด 584หั้นเด้
หาสี่แปด
ทะเบียนป้ายแดงบางบ่2-3เดือนนี่เนาะ
ถึก แม่นวังออกตู้ป้ายแดงมากับทะเบียนถือของเจ้าพอดี
งวดที่ได้บัตรครับ
เนี่ย
อันนั้นเราซื้อ
อืม
เดี๋ยว
เราถือรางวัลที่สอง
รีบครับ
อีหลีสามใบ
ตามหมายเราซื้อ 584 584เหรอ
ไปทะเบียนพ่อเอียงก่อน อ่าแบบนี้
อืม
ก็หาสี่แปด
คือตรงๆเลยบ่ครับ
ซื้อรางวัลที่สอง
ถือรางวัลที่สองยังมาเลยห้วย
โอ้โห
มึงหูบ่ว่ารางวัลที่สองคือหยัง
แต่วันที่สองตรงๆเลยบ่
ตรง
เอา
ไม่เป็น
บ่ตรงมันสิถูกติ
เดี๋ยว ไม่
อะไรฮะ
ก็เลยได้ปิดหนี้ธกสก็เลยอยากมาหาลูก
เอาเอามื้อแลงมื้อแลงประมาณ6โมง6โมงกว่าๆนี่แหละเพราะว่ามื้อนี้มันมาเร็ว
ครับ อืมก็มาแต่บางหน้าวันนี้พาลูกมีลูกเมียนั่งอยู่พูนลูก
อืม เอาเอาเอาขอบคุณหลาย
อ่าครับครับ
ๆ ครับขอให้เฮงๆ ปังๆรวย
คร
ๆ คือัเก่าครับ
บ ครับผมฝากหน่อยเด้อ
ครับผม ครับผม
เอ๊ะซุปตาร์ป่ะ
คุณสุตา
ไหน
ซุปตาร์มาแล้ว
ครับไปหามา
อ่า
มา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 โอ้บักงอบักงวบ
ต่อคลิปซุปตาเลย
บักอันนี้เด้
เออ
ไปไปไป
บ่เราต้องเอาอันนี้ก่อน
แมน
มันมัน
จังค่อยไปตัวพุ่น
แม่น
เราต้องยืนโซเลกันก่อน
แม่น มันต้อง อุ๊ยสวัสดีครับอ้าย
พูดถึง
ไป
โอ้
ป๊า
ย
สวัสดีครับไอ้คนรอ
ดคือหล่อแท้วะ
เฮ้ย
ป๊าดแต่คือปอคือหล่อแท้
โอ้ยไอ้คนรอ
เฮ้ย
เยอะหลายหลาย
วอยืนเรื่องกล้องแม่นๆนะ ยืนแมนๆ
โอ้ย
ขอแมนๆ เออ
ขี้เลาหยอดเด้อหั้น
ฮุบ
ฮึบ
กึ่งแล้วไหมกึ่งแล้วไหม
เออ เออโอ้ยมันรอแท้
หล่ออีหลีเลา
อันนี้ได้
ระดับผู้พันเลยนี่
ป๊าด ผู้พัน
เออ
คือคือทหารคือตำรวจเนาะ
เขาบอกคือทหารกับพยาบาล
แมนเพิ่นไปตัดเพิ่นไปตัดมานี่เกลียนมึงจะ
เออ เออ
ผู้พันเลย
เฮ้ย
ระดับผู้
คือทหารกับ
เลิศ
พันเลย
พยาบาลไว้
เลิศ
ผู้พัน
เลิศ เลิศ เลิศ
เขาเขาเป็นผู้ชายเขาเป็นผู้หญิงเด้สามารถจะกึ่งมาได้เขาไปหา
เออ เออ
นี่ครับตอนนี้เราก็ยังอยู่
เพื่อนสาวไปก่อน
อ่าหม้องเก่าอยู่นะครับผม ครับ หน้าห้องน้ำ Channel
ไอ้
หือ
พอถึงมื้อนี้แฟนคลับ FC สิมามอบมาไล่หลายเด้
แม่น เพราะว่า
เพราะว่าคนถึก7 9 8 9 9 8นี่หลาย
789 หลาย
เป็นหยังจั่งว่าหลาย เพิ่นเพิ่นถ้าสิมาพ้อมื้อนี้นะแล้วก็สิได้มาจับมือจับหยังจั่งซี้นะ
อืม
แม่นคนที่อยู่ทางโซนกรุงเทพทางโซนอยุธยาแถวนี้
แม่น แม่น
FC มาหลาย
โอ้ บักงัวนี่มันเป็นหยังวะ
มาหลาย มันทนหาเจ้าจั่งซี้ก็ยังว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
รนอยู่โอ้
เดี๋ยวข้อยรู้แล้ว
ลืมไปมัน มันรู้แล้ว
ว่า
หมีบ่อยู่
เอ
เอ
อ
อ ก็เลยรน
ปกติสิเบิร์ดนะ
มันเลยวนหาเจ้า
เออ ๆ
ปกติสิเบิร์ดหนาแมันบ่
ข้อยคิดอยู่
ๆเออ บ่เห็นแล้ว
นี่นี่เห็นบ่มันมาวนหาข่อยนำเพราะว่าถ้าหมีอยู่ปุ๊บนี่มันสิบ่เข้าใกล้เราเลย
เออ เออ เอ อ ๆ เออ บ่
เป็นหยังไงมันบ่เข้าใกล้รู้บ่
เออ
มันย้านเราแซวมัน
เออ
อีหลี
มาบัดนี้
ฮะ มันนั่งรถไฟ
นั่งรถไฟ
นั่งรถไฟ
โดดไปยังกบ
ปกตินี่มันสิบ่เข้าใกล้เราเดะ
บ่แหล้วเนาะ
เวลาเราย่างผ่านมันนี่มันสิ
เออ
มันสิแนมเราจั่งซี้เดะ
เออ ๆ เออเออ
ตามันสิแนม
เออเออ
แล้วมันก็หลบ
ๆ
ออกไปพุ่น
โอ้จะเป็นเจ้าจอมเว้าพื้นคนอีหลีเจ้า
อีหลี
บ่ยอมรับเลยเอา
บ่ได้บ่ได้เว้าพื้นเว้าความจริงเว้าความจริงเออเออเออเอาเอา
เนาะ
เออ
เอา
ที่ว่าข่อยวะ
แม่น
เออ
มันว่าเจ้าเลียเก่งน่ะ
เจ้
โอ้
เอ
ย
อ
คนละเรื่อง
อ้าวแม่นบ่อ้าวติ
หูแหม
อ้าวติ
มึงเว้าชัดๆเลยเอา
เอาเว้าชัดๆเลย
เอา
บ่บ่บ่
บอกชัดๆเอาให้
เออ
เอ้า
โอกาส
เอาให้โอกาสเลย
อันนี้คือกล้ากล้าเปิดความจริงบ่
กล้าบ่
เออกล้าบ่เอา
กล้าบ่กล้าบ่
กล้าบ่
เอากล้าบ่
กล้าบ่ เอา
เอา
15 กล้องพู้นเดะกล้าบ่
เอา เออเอาบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณช่องนี้ประมาณสามล้านกว่าเนาะ
เออ
เออ
อ่า
ว่าหยังมื้อหนึ่ง
กล้าบ่ดังทันทีเลย
กล้าบ่
นะ
เออ
ขามมือเลย
เออ
หาหมื่นเล่นบ่
อืม
เออ
อีหลีเนี่ย
เออเอา
โดนความสวงข่อยอีกแล้ว
เออ
กล้าบ่
โอ้มันเป็นความชัวร์มันเป็นความสามารถ
กล้าบ่ว่าว่าหยัง ว่าหยัง
ว่าหยังมื้อหนึงนี่กล้าบ่เอา
เอาว่าว่าอย่างว่าเอา
วันหนึ่งน่ะ
อืม
เออ
ที่พอการว่างเลย
บ่ข่อยว่าเราดีดีหรอก
แน่
เออ
บ่แม่นแล้ว บ่แม่นแล้ว
ข่อยซ้ำอีพอ
เออ
พอพอกันใส่หูแก่ใจพอกันใส่หูอยู่แล้ว
แม่นบ่อ้าย
รู้รู้
ว่า
รู้
เออ
แต่ว่าว่าตัวสิเว้าความ
การบอกความจริงว่าว่าเนี่ย
เอาเปิดเผยเลย
จริงบ่
เอา
เปิดมาเลยเอา
เปิดเลย
เอากล้าเปิดอะพ่อกล้าเปิดวะ
อา
เออ
บ่ข่อยว่าอีพอเราดี
กล้าเลย
เอ
บ่แม่นแล้ว บ่แม่นแล้ว
อ
เอาโจกล้าเปิดบ่ล่ะโจวางไหน
ฮะ บ่ กูบ่เปิด
พอเราบ่ได้บอกดิ
อืม เราบ่ได้เว้า
เออ
เราฟังไหม
เออ เอา
สูเป็นผู้เว้า
อ่า
กล้าบ่เอา
เอาเอา
เอา เอาอันนี้ก็สองล้าน
อันนี้
นี่
สองล้าน
แมน
อ่า
อันนั้นเลย
อัน
บ่หลายดอก
อันนี้หลักหมื่น
หลักหมื่น
อันที่ 340,000
อันนี้ อันนี้สี่สี่แสนแล้ว อันนี้แสนกว่า
อ่า
อันนั้นก็หลักหมื่น
ตามมือนี่
เอา
ทุกคนรอคำ
เอา
สามล้าน
นี้เลย
เอา
เออ
ล่อล่อเลย
ร่วมกันแล้วก็เกือบสามล้าน
เออ เกือบสามล้านเอา
ดังทันที
มันบ่กล้ามันบ่กล้า
ไอ
โอ้บ่ละแล่นพร้อม
้
สิบีซัวซัว
ได้บ่
เออ
มันนั่งได้ก่อนเสียเสียบี้ซั่วๆกันบ่
เออ
เออเอาแล้วซ้ำนั่นน่ะ
เออ
โอ้ยถ้าพ่อซัวสูซัวกว่าอีก
อืม
ค่าเต้นโลดอีหลี
ชัวร์นี่ที่
บ่ละแล่นหนี้พร้อม
โอ้ รถอั่งเปาคือใหม่แท้วะ
เออ คุณ
รถทัวร์มาหลายคันเลยมัน
เออ
เป็นที่ว่างไหนก็มา
เสียเบี้ยซั่วๆ
เออ
อ่า
จักสัวแน่เลย
จักซัวแนวใดมันว่า
พี่น้อง ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใส
โอ้ทั้งเสาทั้งคน
นั่น
อ้าวสรุปแล้วมึงสิไปไสนี่
บ่ได้ไปไสก็ให้ยืนเล่นน้ำนี้
มันคือย่าง คือย่างวนหน้าวนหลังอยู่
มันขาดของของขาดมันเลยหนเข้าใจ
มันเป็นตาอยู่ดิ
ปกติมันนอนดมสูดสูดอยู่เดะ
บ่ บ่ได้ดมสูดๆแล้ว หมุนตักพู้นแหล้ว
อ่า
มุนตักไผ
เออ
หลายอยู่เดะล่ะ
เออ
ถ้าเปิดออกมานี่ก็
แดนเซอร์บ่
บ
เฮ้ยเขาบ่ให้เว้าเรื่องนี้
่ เป็นหยัง
เดี๋ยวข้อยฟ้องบอสโจเลย
เออฟ้องเลย
ฟ้องบอสโจฟ้องติล่ะ
ฟ้องเลย เอิ้นเลามาเดี๋ยวนี้เลย มา
คืออีแหละ
แต่ว่า
ทุกคนคืออีด่าข่อยเต็มเนาะ
แต่ว่าอีน้อยน้อยย่างนำ
อีกหน่อยได้อีก
นำก้นกันดีดีเดะ
น้อยๆย่างคนกันนะแหม่
แดนเซอร์น่ะ
ผู้ใดวะ
มีอีหนึ่งน้อยน้อยเอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้ว มื้อ
เห็นสุกซอกซุม
เห็นแล้วเนาะย่างผ่านแล่นนำก้นกันต๊อง
ผู้ใดบ่เห็นเนาะ
เขาเห็นเหมือน
ๆเห็นหมดแล้วโง่เอ้
เงาะเอ
้
ย
ย
บักเงาะ
แม่น
นี่
อีกแล้วเด้
มันบ่คิดเลยว่ามีสับปะรดอยู่ในในวง
เออ
เออ
อีหยังสับปะรด
สับปะรดคือมีตาในโลกเลยนะ
เออ
เออ
เออทำอะไรนี่มัน
ส่ำกล้องวงจรปิดพู้นนั่น
ทำกล้องวงจรปิดนะในวงเนี่ย
คักก็กล้องวงจรปิดอีก
ข้ากล้องวงจรปิดนะ
โอ้ยเฮ็ดอีหยังวะ
กล้องวงจรปิด
ขนาด ขนาดว่าเอาผ้าเต็นท์ปิดไว้
เออ
อุ๊ย
อืม
อ่า
เขาก็ยังซอกขึ้นไปอยู่เทิงจั่งซี้
บ่มันก็มันก็มีมันก็มีผู้ที่แบบ อ่าจั่งใด๋เขาเอิ้นแหม
เสือกบ่
เออเออเออข้อยอันนี้ข้อยบ่ได้เว้าเดะ
เออๆ อ้าวเสียสิ
คือแบบ
อ้าว
อืมคือแบบ เออคือแบบมันก็มีผู้ที่อยาก
อันนี้ข่อยว่าเดี๋ยวผม
เออ
รู้อยากเห็นนำเรา
อ่า
เออๆ
เออ แล้วก็
เสือกเรื่องของเราว่าซั้นเถาะ
เออ เอาเว้าง่ายๆ
เออ
แล้ว
ว่าที่เจ้าว่านั่นแหละ
อืม
อ่า
แต่ข้อยบ่บ่ว่าดอก แต่ว่าข้อยสิว่า
เออๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบัดที่นี่ตอนเขาซองเบิ่งเนี่ยมันเป็นแต่เขาซองบ่บัดนี้
มันก็
เป็น
มันก็บ่เป็นตาไปเบิ่ง
เออ
แล้วก็บ่เป็นตา
เป็น มีหยังอยู่ในหั้นเอ้า
เออเออ
มันก็บ่มีอิหยัง
เออ มันมีหยังอยู่หั้น มันมีหยังอยู่หั้นเขาจั่งส่อง
เออ แล้วเป็นหยัง
มันเลย
แล้วเป็นหยังจั่งหอมกัน
อ้าวอ้าวมีหอม
โอ้โหป้ามีหอมหอม
อ้าว มีฮอดหอมเดี๋ยว
อ้าว
อะ อะ หอมอิหยังนี่
หอม
เออหอมอิหยัง
หอมอิหยังนี่
หอม หอม
หอมแดงหอมกระเทียมมีบ่
หอมเดี๋ยว
เออ
ว่าอีว่า
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ฮะ
เอาไหม เอาเอาแบบบ่
เอาไหม
บ่มี
บ่ออกเสียงเอาแบบบ่ออกเสียง
บ่มีหยัง
โอ้ย
พ่อพ่อพ่อ
พ่อว่าสั่น
ว่าจังไง
การที่แบบใส่ปากเป้านี่ตัวหนังสือมันก็สิอ่านเด้
เออ ฮะ
ตัวหนังสือมันก็ตัวหนังสือมันก็เสียมันแนวใดวะ
จักนำมัน
เขาก็จะอ่านปากได้ว่า
แล้วเว้าไปเรื่อยๆเนาะ
เอ
เออตัวหนังสือมัน
ตัวหนังสือมันก็สิอ่านอิหยังบ่เข้าใจ
อ เออ
มันไหนมันไหนก็ Google
เอ้า มันมันเว้าบ่รู้เรื่องพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับผม มึงเว้าบ่รู้เรื่องแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
โอเคครับ.